มันเบี้ยว <laughs> จัดยังไงมันเบี้ยวเนี่ย ไม่ใช่สาระสำคัญหรอก ไป ลุยกันเลย บทบรรณาธิการเล่มที่สี่ เนติบัณฑิตสมัยที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำถามถามว่า บุคคลซึ่งได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนการได้มา จะยกสิทธิ์ของตนเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ซื้อที่ดินดังกล่าวจากการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาล หรือบุคคลผู้รับโอนที่ดินจากบุคคลดังกล่าวมาได้หรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ สามหนึ่งสี่ศูนย์ ปีหกสอง จำเลยซื้อขายที่ดินพิพาทโดยไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ นิติกรรมดังกล่าวจึงตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ห้าหก วรรคหนึ่ง แต่ผู้ขาย ได้ส่งมอบที่ดินพิพาทให้เข้าครอบครอง ปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัยใช้ประโยชน์ในที่ดินพิพาทโดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเป็นเวลากว่าสิบปี จำเลยย่อมได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง แต่การได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทกรณีดังกล่าวเป็นการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรม เมื่อยังมิได้จดทะเบียนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ และสิทธิ์อันยังมิได้จดทะเบียนนั้น จำเลยจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก ผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริต และได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วไม่ได้ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าบุคคลภายนอกกระทำการโดยไม่สุจริตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง และมาตรา หนึ่งพันสามร้อย ในการขายทอดตลาดที่ดินพิพาทตามคำสั่งศาลชั้นต้นกองทุนรวมบอใบไม้ผู้ซื้อซึ่งเป็นบุคคลภายนอกย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานของกฎหมาย ว่าเป็นผู้กระทำการโดยสุจริตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หก จำเลยกล่าวอ้างว่ากองทุนรวมบอใบไม้และโจทก์ร่วมกันกระทำการโดยไม่สุจริตจึงมีภาระการพิสูจน์ กองทุนรวมบอใบไม้ซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตในการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลและโดยโจทก์ผู้รับโอนที่ดินพิพาทต่อมา ซึ่งถือว่าเป็นผู้สืบสิทธิ์ของกองทุนรวมบอใบไม้ ได้กระทำการรับโอนไว้โดยสุจริตเช่นกัน กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทของกองทุนรวมบอใบไม้และของโจทก์ย่อมได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ การที่จำเลยซึ่งซื้อที่ดินพิพาทและเข้าทำประโยชน์ปลูกบ้านอยู่อาศัย จนได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครอง เมื่อยังไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จึงไม่อาจยกข้อต่อสู้กองทุนรวมบอใบไม้บุคคลภายนอก ผู้ซื้อที่ดินพิพาท โดยสุจริตในการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาล และต่อสู้โจทก์ ซึ่งเป็นผู้สืบสิทธิ์โดยสุจริตได้ และการที่จำเลยครอบครองที่ดินพิพาทนับแต่วันที่กองทุนรวมบอใบไม้โอนกรรมสิทธิ์ให้โจทก์ถึงวันที่จำเลยได้รับหนังสือบอกกล่าวให้ออกจากที่ดินพิพาทยังไม่ครบสิบปีจำเลยย่อมไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ในช่วงหลังนี้ ดังนั้นเมื่อโจทก์บอกกล่าวให้จำเลยและบริวารออกไปจากที่ดินพิพาทแล้วแต่จำเลยยังคงเพิกเฉยย่อมเป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์โจทก์จึงมีสิทธิฟ้องจำเลยและบริวารให้ออกจากที่ดินพิพาทได้ทั้งมีสิทธิเรียกร้องให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายเป็นค่าขาดประโยชน์จากการใช้ที่ดินพิพาทได้ด้วย ก็เป็นอันจบลงไปสำหรับฎีกา สามหนึ่งสี่ศูนย์ ปีหกสองนะครับ เป็นเรื่องของ การครอบครองปรปักษ์ นั่นเอง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด ซับสไครบ์